สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาพารวยเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่ๆจ๋า วันนี้มีเสียงพูดนะคะ ถ้าจันทร์ถึงศุกร์แอดทำงานด้วยทั้งทำงานทั้งจะให้แนวทางนะคะ อาจจะไม่มีเสียงพูดเสียงอะไรเลยนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้วันหยุดเนาะวันเสาร์แอดก็มาลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับของผลวันที่ 8 เนาะซึ่งแอดให้วิ่งรูดที่ 2 5 7 เน้นไปที่ 2 นะคะ ผลในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจออก 698 ล่าง 17 นะคะ วิ่งรูดที่ 7 มานะคะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่ 7 มา ถ้าใครนำ7ไปเป็นแนวทางก็จะได้ในตัวกลับ ในรอบพิเศษก็เช่นกันนะคะ 2 1 7 2 มาในหลักร้อย 7 ก็มานะคะล่าง 2 5 2 5 มาทั้งในชุดวินนะคะ แล้วก็ตัวที่แอดเน้นไปที่ 52 มาในตัวกลับนะคะสำหรับในรอบพิเศษมาในชุดวินนี้ด้วยนะคะ ในรอบปกตินะคะ 307วิ่งรูดที่ 7 มาล่าง 43 แอดก็หลุดไปนะคะส่วนในรอบ VIP 854 ล่าง 41 วิ่งรูดที่ 5 มานะคะพี่ๆจ๋าตัววิ่งรูดมาทั้ง 3 เลยนะคะ ส่วนตัวที่แอดจับคู่มาตัวที่แอดเน้นแต่เป็นตัวกลับนะคะ ในรอบพิเศษล่างยังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะพี่ๆจ๋าสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกัน ตามต่อกันของวันที่ 9 นะคะ วันที่ 9 มีนาคม 2567 นะคะสำหรับฮานอย ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ มาดูตัวเด่นกันก่อนเลยเนาะพี่ๆจ๋าสำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ เดี๋ยวแอดเอาปากกาหัวใหญ่เขียน เด่นในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่ 8 นะคะลุ้นได้4น้อยเหมือนเดิมนะลุ้นได้4น้อยเหมือนเดิม เด่นไปที่ 8 เด่นไปที่ 7 แล้วก็ 9 นะคะแอดเน้นไปที่ 8 นะคะพี่ๆจ๋าหรือใครจะจับวินในชุดนี้ก็ได้นะคะ ตามกันต่อนะคะสำหรับของวันที่ 9 เด่นที่ 8 แอดให้ไปที่ 81 83 นะคะ ส่วน 7 นะคะแอดให้ไปที่ 70 71 นี้ระวังนะมาแล้วมาอีกได้นะคะได้ตัวเดิมก็แบ่งปันตัวเดิมนะคะส่วน 9 นะคะให้ไปที่ 90 แล้วก็ 98ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกัน ตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับเด่นที่ 8 แอดให้ไปที่ 83 70 98 นะคะสำหรับท่านไม่ชอบ 98 ก็กลับหัวเป็น 68 แล้วกันนะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาอีกทีนึงแล้วกันเนาะสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ